สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้สาวแต่ก็นำเสนอเมนูตำหมักถั่วทอดหมูนะคะ มากินน้ำสาวแต่เด้อทอดหมูตำหมักถั่วข้าวเหนียวฮ้อนๆน้ำกันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้ะมาเด้อแซ่บๆนะพี่น้องข้าวเช้ามื้อนี้ข้าวเช้า กินแล้วแล้วก็ไปลงงานลงการเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ป่านนี้ได้นะ กินกินครับกิน สำหรับคลิปนี้พอสำนี้นะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย